อันนี้เขา
อันนี้ของผม อันนี้ของเก่าลายเปล่าของผมครับ
สวัสดี ยามเช้า นะครับที่เมรุมาตร ลอยอยู่ที่มูลนิธิสมเด็จโตพรหมรังสีครับวันนี้ครับเป็นพิธีราชทาน เพลิงศพสรพงษ์ชาตรีนะครับดาราในดวงใจหรือพระเอกในดวงใจกันหลายท่านหลายคน ตอนนี้กำลัง ทำเก็บงานรายละเอียดที่เหลือนะ วันนี้ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเราจะ ไลฟ์สดให้ท่านชมทั้งวัน จนถึงพิธีราชทาน นะครับ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าเลยครับ วันนี้เช้านี้นะเดี๋ยวมีใส่บาตรนะครับตอนเช้าพี่ดวงเดือน นะครับจิตใจส่งท่านจะใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็วัด หลายๆวัด นะครับท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศตอนเช้า ผมนอนที่นี่นะหลายคนถามเอาแล้วนอนที่ไหนนอนที่นี่แหละฮะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้าเลยนะครับ พี่ต่างๆจะเริ่มเดินไปตั้งแต่เช้านี้เลยเริ่มตอนนี้เลยนะครับ เขากำลังเก็บรายละเอียดบางส่วนนะ ที่แทงหยวงเมื่อคืน นะครับยังไม่เสร็จถึงบัดนี้ตอนนี้ก็เสร็จรุ่ล่วงไปได้ดีแล้วท่านผู้ชมเหลือในส่วนน้อยนี่คือบรรยากาศ <coughs> ยังเหลือหยวกอยู่อีกหลาย ชิ้นอยู่แต่ว่าคงจะเสร็จเรียบร้อยในก่อน3 โมงเช้านี่แหละ นะครับพิธีท่านก็เดิน ทางไปในเวลา 10 โมงจะเป็นการเคลื่อน นะครับ จาก โบสถ์หรือวิหารหลวงปู่โตนะครับร่างของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะลงมาที่ ตรงนี้นะที่เมรุลอยนี้นะท่านผู้ชมนะ ดวงที่กำลังขึ้นครับอันนี้พิธีพระพา ที่ประทับนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยศิลปินดาราอย่างที่ผมบอกไปแหละครับ ก็มากันหลากหลาย หม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลนะครับท่านมาถึงเมื่อคืนละ นะครับ คุณกรุงศรีวิไลคุณฤทธิ์ลือชาสมชาติประชาไทยแล้วก็ดารา อีกหลายท่านหลายคนเลย นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเผยแพร่ภาพให้ดูนะ เราไลฟ์จนบางทีแบตมันหมดเนาะแบตมันหมดสัญญาณอาจจะเหวี่ยงบางช่วงบางตอนไม่ว่ากัน ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมอธิบายในส่วนตรงนี้ให้ผู้ชมได้เข้าใจสักนิดหนึ่ง อันนี้เป็นรูปงัวที่อยู่ด้านหลังนะผู้ชมนะ ท่านผู้ชมตรงเห็นตรงหางไหมนะครับ ตรงหางนะครับเขาจะนำร่างสรพงษ์ชาตรีเนี่ยนะครับ เข้าไปอยู่ในตรงนั้นนะเข้าไปอยู่ตรงเมนเนี่ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นเลย นะครับนำร่างเข้าไปอยู่ในตรงซอกที่เป็นรอยนะเห็นไหมท่านผู้ชม นะตรงด้านหางตรงส่วนหางเลยนะครับ เมื่อคืนคนหลายคนถามอยู่เรื่องฉายภาพยนตร์ของพี่เอกสรพงษ์ชาตรีไม่ได้ฉาย นะครับไม่ได้ฉาย นะครับเพราะทางเจ้าหน้าที่ ทหารหรือที่เขาดูแลพื้นที่เนี่ยเขาไม่อนุญาตนะครับไม่อนุญาตให้ฉาย มีการมหรสพหรือการแสดงแต่ประการใด นะครับตกลงไม่ได้ฉายหนังที่สรพงษ์เล่นนะเมื่อคืน ไม่แน่ใจว่าหลังจากเสร็จราชทานเพลิงเนี่ยจะเป็นการฉายหรือเปล่า นี่คือบรรยากาศโดยรวมนะโซนตรงนู้นนะครับที่มองเห็นอยู่เนี่ยเป็นโซน พระคุณเจ้านะครับ ที่มากัน ทั้งโคราชเลยนะครับก็คือทั้งจังหวัดนะคณะจังหวัด ต่างๆที่มาเมื่อวานท่านก็มานะ ท่านผู้ชม อันนี้พระพลาที่รับเสด็จท่าน ศิลปินก็จะอยู่ในพระพา หลังนี้นะตามโซนแล้วก็ที่เป็นดารานะแล้วก็ประธานมูลที่ คุณดวงเดือนจิตใจสงฆ์แล้วก็ ที่เฝ้ารับเสด็จนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนต่างๆ นี่เหลือแต่หยวกตรงนี้ที่เขาทำนะเหลือตกแต่งนิดหนึ่งท่านผู้ชมกำลังตกแต่งอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อนุญาตนะให้แชร์ อะไรของคุณสรพงษ์ชาตรีนะครับที่ร่วมไว้อะไรตั้งแต่ต้นกันมา นี่เป็นการแทงหยวกตั้งเมื่อคืน นะก็ใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่รายละเอียดนะนี่พื้นที่จริงนะครับ หลายคนถามว่าที่เผาเมรุแล้วก็มีร่างพี่เอกอยู่ในตัวของงูเนี่ย ไอ้ตัวงูมันจะไหม้ไหม ผมว่าไหม้นะในส่วนตัวของผม ไหม้นะครับ ไฟจะลุกหรือลุกทั้งหมดเลยก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าลุกไปเขาก็จะปล่อยนะครับให้ไหม้ไปเลยเพราะพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ส่วนกลางไม่ติดกับส่วนใด นะมันก็จะไม่เป็นไร นะที่เป็นรูปงัวตรงนี้นะ มันจะไหม้หมดนะผู้ชมคอยชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับตอนนี้เขากำลังแทงหยวกตกแต่ง นะตรงนี้เป็นที่ประทับ นี่ดอกไม้ที่เขาแต่งเมื่อคืนนะสีสดใสทีเดียว
เอาขอความเมตตาถ่ายตรงนี้ให้หน่อย
อ้าว
ถ่ายรูปให้หน่อย
หลวงพ่อพอตรงนี้หลวงพ่อก็ออกไปนอกประเทศนะฮะ
ช่วยเมตตาหน่อยขอโทษ
หลวงพ่อขอนิมนต์ข้างล่างฮะ เขาไม่ให้ยืนใช้ในพื้นที่เขา
เหรอ อ๋อไม่ใช่พื้นที่
ครับ
โทษที
เดี๋ยวนะหลวงพ่อตั้งใจฮะ ครับ
ขอบคุณ
ครับผม
คุณสาธุ
พ่อมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากกรุงเทพ
อ๋อ หลวงพ่ออยู่วัดอะไรครับ
พระเทพก
อ๋อครับ
ขอบคุณสาธุขอโทษทีหลวงพ่อ
จ้ะ มีทางลาดนะ มันเป็นภาพใหม่นะที่มาเมื่อคืน นะครับ มี4ภาพนะตอนนี้ มีภาพอะไรบ้างนะฮะ อันนี้เริ่มแรกๆเลยนะที่ท่านทำ นะ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ ชมบอกอยากเห็นนะเดี๋ยวผมจัดให้ นี่นะภาพนี้นะเขาจะติดบอร์ดนะครับท่านผู้ชม มีบอร์ดที่ตั้งอยู่นะแต่ยังไม่ได้ติดนะวันนี้เดี๋ยวจะติดครับ ท่านผู้ชม ได้ชมก่อนเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดู ทุกเดือนท่านใส่บาตรนะ นี่พระพาที่ประทับท่าน